สวัสดีครับแฟนคลับ FC รถสวยถูกใจ by โหน่ง จีรวัฒน์รถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนครครับหลังจากซื้อเข้ามาครับวันนี้วันที่ 10 ตุลา 2566 ครับ เอาเข้ามาตอนแรงช่วงเย็นช่วงแรงครับลูกค้าเอามาส่งนะครับ ก็เข้าใหม่ครับ Ford Ranger ปี 2021 4 ประตูนะครับ คันนี้มาพร้อมชุดแต่งรอบคันครับสีแดงโอ้ถูกแพงแดงไว้ก่อนครับ ไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้ครับเบิ่งครับเบิ่งล้อชุดแต่งนี่ก็ เป็นแสนนะครับเบิ่งภายในครับ ไมล์แสนโลไมล์หมื่นโล ไมล์แสนมานะไมล์หมื่นโลครับ รถแทบจะไม่ได้วิ่งนะครับ เป็นรถปี 2021 นะครับตัวนี้ครับ เป็น XL Plus นะครับตัวนี้ ลูกค้าก็มักแต่งครับสไตล์แต่งครับได้เบิ่งเลขไมล์ครับ นี่ เลขไมล์หมื่นโลนะครับ เห็นไหมครับ 18,231 กิโล ความเดิมนี่บ่ต้องพูดถึงนะครับเดิมทุกจุด นะครับเดิมทุกจุดจริงๆนะครับผมบ่ต้องถ่ายใส่ระยายให้พี่น้องได้ เบิ่งลายหรอกครับเขารถมันเดิม นะครับ <laughs> แต่ผมยังอยากได้อ่ะความงามอ่ะชุดแต่งนี้ก็คุ้มแล้วนะครับชุดแต่งนี้ก็คุ้มแล้วนะครับถามว่าเดิมไหมเดิมเดิมทุกจุดนะครับ นี่ครับ ห้องโครงห้องเครื่องครับนี่แหละครับสวยกริบเลยนะครับ Ford Ranger ปี 2021 2.2 4 ประตู Highlander XL Plus นะครับ นี่มาพร้อมชุดแต่งรอบคันครับคันนี้ฟรีดาวครับออกรถเพียง 3,000 นะครับฟรีดาวใช้เงินออกรถเพียง 3,000 บาทนะครับ ฟรีดาวใช้เงินออกรถเพียง 3,000 บาทราคาเงินสดอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับพร้อมชุดแต่งถ้าว่าพี่น้องไปซื้อเองไปซื้อป้ายแดง ก็ต้องเสียค่าชุดแต่งอีกอันนี้แต่งพร้อมเรียบร้อยครับคันนี้แต่งพร้อมเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับสวยงามเลยพร้อมใช้งานนะครับ 529,000 บาทนะครับ 529,000 บาทใช้เงินออกรถเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวได้เลยนะครับยอดจัดเหลือๆนะครับยอดจัดเหลือๆแต่คันนี้ไม่ใช่ 4x4 นะแต่ เพชรแต่งสไตล์ 4x4 ครับเป็น ขับเคลื่อน2ล้อธรรมดานะครับ เนี่ยความชุดแต่งครับ นี่ เนี่ยครับรถงามครับบ่อล้างกะงามรถเดิมๆครับไม่แค่หมื่นโลอ่ะ18,000 กิโล8,000 กว่ากิโลนี่รถเดิมๆสวยๆครับเป็นยังเขาจังขายหลายคนถามนะผมเวลาลงเฟซอะถามว่าเป็นยังจังขาย ผมก็ไม่ได้ซ่อถามเขาเจ้านะครับว่าเป็นยังเจ้าจึงจะขายรถเจ้าสังกะซื้อก็ไม่ได้ซ่อถามครับเดี๋ยวสิว่าละลาบล่วง <laughs> แต่คันนี้บอกเลยว่าเจ้าของมือเดียวซื้อสดมาไม่ใช่รถยึด ไม่ใช่รถส่งงวดไม่ไหวนะครับซื้อเงินสดมานะครับนี่เห็นบ่ครับรถพิษซื้อเงินสดมาครับแต่ คือบ่แหละครับเนาะกับบ่ได้ถามว่าเป็นยังเจ้าจึงจะขาย เพิ่นกับบ่ได้บอกว่าจะขายแต่ว่าแค่ว่า ซื้อเท่าไหร่ครับเฮียมาถามเฮียผมเนาะเฮียก็ซื้อได้คุยกันตกลงราคากันได้เรียบร้อยก็ขายนะครับขายเข้ามา สงสัยเพ่นจะไปเอาคันใหม่นะครับ น่าจะไปขยับเล่นตัวใหม่นะครับ ถ้ากลุ่มคนรักฟอร์ดเนี่ยก็เล่นตัวนี้มาแล้วก็เอาแรปเตอร์อย่างนี้นะครับ นี่ อ่ะสวยๆครับ ใช้เงินออกรถเพียง 3,000 บาทนะครับ สนใจก็สอบถามเลยครับ เดินเข้ามาได้นะครับ 0883138406 0883138406 รถสวยถูกใจ by โหน่ง จีรวัฒน์รถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนครเดี๋ยวล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวล้างล้อ ล้างล้อล้างภายในอีกก่อนนะภายในก็สวยอยู่แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวล้างล้อล้างสีรอบคัน เดี๋ยวผมจะมารีวิวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ราคาคันนี้ 400,000 500,000 529,000 บาทนะครับ 529,000 บาท ฟรีดาวน์ออกรถเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาครับ รถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนคร 0883138406 ครับ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันสุดคุ้มในราคา 529,000 บาทนะครับ